สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาแล้วค่ะ มาในคลิปเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามาในคลิปเรียนดูดวงง่ายๆนะคะ เรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนั่นเองนะคะ อี พี สองนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นบทนำไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ พี่น้องคะใครที่เห็นประโยชน์ก็เรียนได้เลยนะคะ ทีละคลิปนะคะ เรียนซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจนะคะ เข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจกันด้วยนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ พี่น้องคะนะ และก็ป้าหมออยากจะบอกพี่น้องทุกท่านนะคะ ว่าการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์กับเรามากมายนะคะ เห็นประโยชน์เห็นคุณค่านะคะ ฉะนั้นหาเวลาเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะเรียนไม่เข้าใจยังไงนะคะ พี่น้องคะก็ดูใหม่ดูซ้ำแต่ถ้าสมมติใครต้องการเรียนส่วนตัวนะคะ มีค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ พี่น้องคะเนาะก็ทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ เพื่อที่จะได้เรียนตัวต่อตัวกับคุณป้าหมอนั่นเองค่ะนะคะ และก็คลิป อี พี สอง นั้นนะคะ ก็จะพูดถึงของจรรยาบรรณนะคะอ่าจรรยาบรรณในวิชาชีพนะ เพราะฉะนั้นทุกอาชีพก็อย่างที่ว่านะคะ พี่น้องคะเราจะต้องมีจรรยาบรรณนั่นเองค่ะสำหรับการที่นะคะ ใครที่เป็นหมอดูนะคะ ไม่ว่าจะศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยนะการยึดจรรยาบรรณเป็นหลักและยึดให้เข้มแข็งนะคะ พี่น้องคะก็ถือว่าจะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเรานั่นเองนะคะอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องคะในจรรยาบรรณของวิชาชีพหมอดูนั้นเนี่ยมีรายละเอียดยิบๆนะคะ ในข้อปฏิบัตินะมากถึงสี่สิบกว่าข้อเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ฉะนั้นใครที่ต้องการรู้ว่าจรรยาบรรณนะคะ ในหลายข้อนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างหรือข้อปฏิบัตินะคะ ในการเป็นอาชีพหมอดูนั้นนะคะ ก็ไปอ่านในตำราเนาะในตำราที่นะคะ เราซื้อมาของอาจารย์ท่านไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ก็จะมีจรรยาบรรณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจำไม่หมดหรอกนะคะ พี่น้องคะอ่าแต่ จะพูดถึงในคลิปนี้จะพูดถึงจรรยาบรรณนะคะ ที่ยึดกันนะคะ เป็นข้อหลักๆอยู่นะคะ มีหกข้อด้วยกันค่ะ จรรยาบรรณข้อที่หนึ่งมาดูกันนะคะ บอกว่าเราจะต้องทำนายตามความเป็นจริงว่าอย่างนั้นนะคะ หรือทำนายนะคะ ตามหน้าไพ่ที่ปรากฏนะคะคำว่าหน้าไพ่ที่ปรากฏนะคะ อย่างเช่นไพ่ใบเนี้ยนะคะ ปรากฏนะคะ ขึ้นแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ เราต้องทำนายให้ตามหน้าไพ่นั่นเองนะคะ พี่น้องจ๋านะ เราจะทำนายโดยการเบี่ยงเพื่อที่จะเอาใจลูกดวงเนี่ยไม่ได้ค่ะ ผิดจรรยาบรรณ จรรยาบรรณข้อที่สองนะคะ บอกว่าไม่ทำนายนะคะ เหตุการณ์บ้านเมืองนะเออ ไม่ทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะอาอาชีพของหมอดูนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้ชี้แนวทางนะคะอ่าเป็นผู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ แต่ไม่สามารถที่จะทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหมอดูไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาการบ้านการเมืองได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะทราบว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นแบบไหน เราก็ไม่ควรที่จะทำนายทายทักค่ะนะคะ อันนี้จรรยาบรรณเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะนะ เพราะมันจะทำให้เกิดความแตกแยกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ บอกว่าไม่ทำนายภัยพิบัติธรรมชาตินะทำนายไม่ได้ค่ะ ไม่มีหมอดูท่านไหนหรอกที่จะพยาพยากรณ์ชัดเจนเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ เพราะมันอยู่เหนือธรรมชาติ และก็ที่สำคัญนะคะ อ่า และที่สำคัญนะคะ พี่น้องคะอ่า ที่สำคัญคือหมอดูไม่ใช่นักพยากรณ์อากาศนะ หรือกรมกรมอุตุนิยมวิทยา <laughs> ฉะนั้นแล้วจะทำนายบอกว่าอีกสามเดือนโลกจะแตกแล้วอีกสามเดือนน้ำจะท่วมโลกอีกสามเดือนแผ่นดินจะไหวภูเขาไฟจะระเบิดนะคะพายุจะเข้าหนักๆนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของหมอดูค่ะนะคะ เอาอย่างนั้นกันเนาะต่อไปข้อที่สี่นะบอกว่าไม่ทำนายนะคะความเป็นความตายอย่างนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของหมอดูนะคะ ถึงแม้ว่าหมอดูจะรู้ก็ตามนะคะ แต่เราจะทำนายในลักษณะให้คำแนะนำเขามากกว่านะคะ ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยเตรียมตัวได้เลยซื้อโลงตั้งเอาไว้ได้เลยนะ <laughs> คุณจะตายแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะรู้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปทำนายนะคะทำนายไม่ได้ค่ะพี่น้องขานะ อันนี้นะเกี่ยวกับความเป็นความตาย ต่อไปนะคะ หมอดูไม่ทำนายให้เกิดความแตกแยกระหว่างคนรักคู่รักนี่อย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำนายบอกว่า อ่า เออผัวคุณนะแฟนคุณนะกำลังมีชู้ไม่ใช่อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะรู้ก็ตามนะคะ แต่เราจะใช้วิธีการให้คำแนะนำมากกว่า เราจะไปฟันธงว่าโอ๊ยมันมีเมียใหม่แน่มีกิ๊กแน่อย่างนี้ได้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วหมอดูเตรียมย้ายสำนักได้เลยนะคะเพราะว่าชีวิตของหมอดูชะตาจะขาดแทนว่างั้น <laughs> เพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นต้องป้องกันตัวเองให้มากที่สุดนะคะ พี่น้องคะใครที่คิดที่จะเป็นหมอดูนี่จรรยาบรรณข้อนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ บอกว่า ข้อที่หกบอกว่าหมอดูนะคะ ไม่เกิดความโลภนี่นะคะ หมอดูนะคะ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแน่นอนละก็จะต้องมีค่าครูนะคะค่าบูชาครูทำบุญร่วมกัน และก็หมอดูก็ไม่ใช่กินน้ำค้างเหมือนจิ้งหรีดนะ <laughs> อย่างนี้หมอดูก็จะต้องมีปัจจัยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่อย่าให้เกินจริง อย่าให้เกินกำลัง อย่าเกิดความโลภนะคะยกตัวอย่างเช่นว่าเขาบอกว่าอุ้ยตายและทำนายแม่นมากเอาไปเลยคุณป้าหมอหนึ่งล้านอย่างนี้ <laughs> นะคะเออจริงๆอ่ะอยากจะเอานั่นแหละแต่ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องเอาตามกำลังหรือตามค่าครูที่เราวางตั้งเอาไว้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะคิดเพิ่มอย่างเช่นบอกว่านะคะทำนายดวงสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ต้องสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะพี่น้องขาในเบื้องต้นแล้วบอกว่าเออจะต้องแก้ดวงแก้เคราะห์แก้กรรมนะเอาเพิ่มอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้เกิดความโลภละนะคะ นั่นอันนี้ไม่ถูกต้องผิดจรรยาบรรณนะคะ ไม่งั้นและหมอดูจะโดนหนักๆเลยนะคะ พี่น้องขานี่อย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเราตั้งค่าครูแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะคะ กับตัวเองและลูกดวงทุกคนนะคะอ่าพี่น้องคะและข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะนะคะ ข้อนี้ป้าหมอให้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ การเป็นหมอดูจะต้องรักษาความลับให้กับลูกดวงนะคะจนกว่าชีวิตของหมอดูจะหาไม่ว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> เออฉะนั้นแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องทุกคนนะคะ ที่คิดที่จะเป็นหมอดูนะคะ ในจรรยาบรรณหกเจ็ดข้อนี้จะต้องรักษาและยึดนะคะ ให้มั่นให้เหมาะนะคะ ไม่อย่างนั้นและเราจะเป็นหมอดูมืออาชีพไม่ได้นะคะ พี่น้องค่ะนะและก็จะโดนลงโทษนะว่าอย่างนั้นเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ป้าหมอนะคะ ปฏิบัติมาตลอดนั่นเองนะเกี่ยวกับเรื่องของจรรยาบรรณค่ะ พี่น้องคะจรรยาบรรณสำคัญนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่ อาชีพครูก็มีจรรยาบรรณครู อาชีพแพทย์พยาบาลก็มีจรรยาบรรณของแพทย์พยาบาลหรืออาชีพอื่นๆก็แล้วแต่ ฉะนั้นแล้วนะคะ อาชีพหมอดูเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ พี่น้องจ๋าฉะนั้นให้ยึดจรรยาบรรณเป็นหลักนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ พบกับ อี พี ต่อไปนะคะ ในคลิปเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของป้าและคลิปต่อไปนั้นก็จะเริ่มอ่านนะคะไพ่หน้าไพ่อ่านคำทำนายหน้าไพ่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ